เผยวินาทีที่ภรรยาบอกว่าเป็นมะเร็งค่ะ ต๋อย ไตรภพเล่าเรื่องครอบครัว เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความน่ารักมากๆค่ะสำหรับครอบครัวที่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน อีกหนึ่งคนที่มากด้วยความสามารถสำหรับต๋อย ไตรภพ ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นพิธีกรและนักแสดงชาวไทย หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งและประธานบริษัทบอนแอนด์เอสโซเอทจำกัด อดีตเป็นถึงประธานบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ในระหว่างที่ทำงานเป็นทนายความอยู่นั้นทางด้านต๋อยเองก็ไปร่วมเข้าการแข่งขันรายการเกมโชว์ครั้งแรก และครั้งเดียวในชีวิตกับเครือญาติอีก สี่ คน ในรายการล้มเขาทางททบห้า ในทางด้านของคุณละวันชูพินิจประธานบริษัทเองก็ได้เห็นถึงความสามารถของต๋อย และผู้คุณให้ต๋อย ไตรภพนั้นมาเป็นพิธีกรถึงสองครั้ง แต่ครั้งแรกของต๋อยนั้นปฏิเสธไปแล้วค่ะ ครั้งที่สองเองต๋อย ไตรภพก็ตัดสินใจมาเป็นพิธีกร ได้ทำการลาออกจากอาชีพทนาย และได้มาเริ่มงานเป็นพิธีกรในรายการพลิกล็อกลาภติดเลข ต่อมาตัวเขาเองก็ทำงานที่กันตนา ซึ่งหากใครติดตามครอบครัวนี้จะทราบกันดีนะคะ ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ โดยตัวเขาเองแต่งงานกับคุณพิจิตรา ลิมประพัฒน์มีลูกด้วยกันสองคนก็คือ น้องตูนและน้องตาลนั่นเอง ล่าสุดนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าทางด้านของภรรยาต๋อย ไตรภพนั้นป่วยเป็นมะเร็ง ล่าสุดคุณต๋อยออกรายการดังเผยวินาทีที่ภรรยาบอกว่าป่วยเป็นมะเร็งเต้านม แต่จะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องไปตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ ในรายการคุยแซ่บโชว์นั่นเองค่ะ
อยู่วันหนึ่งกลับมาบ้านเขาก็นั่งอยู่ที่โต๊ะโต๊ะอาหาร แล้วนั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยแล้วผมเดินมา อย่างที่คุณรู้ว่าเขาเป็นคนไม่พูดใช่ไหมพี่เคเดินมาถึงเขาแล้วก็พูดพี่ หืม แต่งเป็นมะเร็งสาบานได้ไม่มีอารัมภบทไม่มีอะไรพี่แต่งเป็นมะเร็งพอผมได้ยินปุ๊บผมก็ถามว่า ที่ไหน นี่คือคำต่อคำที่ไหนเขาบอกที่หน้าอกผมบอกอืม ได้หมอยังถ้าไม่ได้หมอจะเอาหมอเราก็ได้ หรือเธอจะเชื่อหมอเธอก็แล้วแต่เธอเราก็บอกอย่างนี้เขาบอกได้แล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนโอเค เดี๋ยวไปดูกัน จบ เย็นนี้กินอะไร
เอ้า
แค่นั้นครับนี่ฮะนี่คือ
เขายังถามอาว่าเย็นนี้ทานอะไร
นี่คือชีวิตที่บ้านครับ